สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัว เราจะมาทอดมันฝรั่งกินเล่นกันนะคะ กรอบนอกนุ่มในอร่อยแบบนี้เลยค่ะ ไปดูกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะไปทอด เราก็จะมาปอกมันฝรั่งนะคะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะ ความหนาความบางของติ๋มก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ความหนานะคะ ต่อไปก็ใส่แป้งทอดกรอบนะคะ แป้งทอดกรอบอันนี้มีรสชาติแล้วนะคะ ติ๋มไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ หยอดน้ำลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ รสนี้จะเป็นรสพริกนะคะ มันจะมีรสชาติเผ็ดนิดนึงนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไปค่ะ ต่อไปก็ไปทอดได้เลยนะคะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ติ๋มจะทอดสองรอบนะคะ เหลืองได้ที่ประมาณนี้แล้วก็ตักออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็มาทอดอีกหนึ่งรอบค่ะ ทำให้มันกรอบดีนะคะ สีมันสวยได้ประมาณนี้ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็พร้อมทานได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มทำคลิปมาเรื่อยๆนะคะ ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามรอได้เลยนะคะ เป็นขนมทานเล่นนะคะ รสชาติอร่อยดีค่ะ จะกินกับซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ อร่อยดีนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ข้างในมันจะนุ่มๆ ข้างนอกจะกรอบนะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ วันนี้ติ๋มขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ